สวัสดีมากมายแด่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Busy Day นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือวันยุ่งๆ แต่ผมขอตั้งชื่อตอนว่าเจ๊ชาลีกับสามีจอมเจ้าชู้อ่าแน่นอนครับก็เห็นตามรูปเลยตอนนี้บักชาลีของเราแกเล่นเป็นผู้หญิงเต็มตัวเลยครับคือบางตอนนะครับถ้าใครดูชาลีมาก่อนก็คงจะรู้ว่าบักชาลีของเราเนี่ยแต่งหญิงขึ้นมากๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้รับบทเป็นผู้ชายที่แต่งหญิงเฉยๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นผู้หญิงไปเลยครับ ถ้าเกิดผมไม่บอกเนี่ยว่านี่คือบักชาลีท่านผู้ชมจะเชื่อไหมเนี่ย อ่ะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย เจ๊ชาลีก็พาสามีของเจ๊นะครับมาเที่ยวงานขบวนพาเหรด ก็มีทหารมาเดินสวนสนามกันและทั้งสองคนก็นั่งลงนะครับเพื่อมาดูงาน แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะทะเลาะกันมาก่อนนะครับนะก็สามีภรรยาลิ้นกับฟันก็มีการทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาเฮแต่ดูเหมือนว่ามันจะมากกว่าธรรมดานิดนึง และในระหว่างที่เจ๊ชาลีนั้นดูงานพาเหรดเพลินนะครับดูเหมือนว่าสามีของเจ๊ จะนอกใจเจ๊ซะแล้วเขาหันไปเจอสาวสวยที่นั่งข้างๆโอ้สวยกว่าอีแกเราอีกเว้ย นั่นแหละฮะลุงก็เลยหิ้วสาวคนนั้นลุกเดินออกไปเลย แล้วก็พาสาวเดินข้ามถนนมาอีกฟากหนึ่งส่วนเจ๊ชาลีกว่าจะรู้ตัวอีกทีอ้าวผัวฉันหายไปไหนแล้วเฮ้ย และเจ๊ชาลีก็เห็นเข้าพอดีก็เลยรีบตามไปแต่ก็มาเจอกับตากล้องที่กำลังถ่ายงานพาเหรดอยู่แต่เจ๊ชาลีก็เห็นกล้องไม่ได้ฮะเจ๊แกก็ไปโพสท่าใส่กล้องซะเลยแม่เห็นกล้องไม่ได้ลืมผัวทันทีช่างภาพและตากล้องก็ไล่ฮะเพราะว่าเขาจะถ่ายรูปงานพาเหรดอีเจ๊นี่มาทำไม เจ๊ชาลีก็ไม่ยอมครับจะถ่ายรูปให้ได้จนตากล้องต้องเรียกตำรวจมาเคลียร์เลยฮะแต่ว่าตำรวจเองก็โดนเจ๊ชาลีเตะตูดล้มเหมือนกันโอ้เจ๊ชาลีของเราแซบเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยในเมื่อตำรวจพึ่งไม่ได้ตากล้องก็เลยผลักเจ๊กระเด็นไปโดนตำรวจอีกคนหนึ่งแต่ตำรวจก็ถีบเจ๊กระเด็นกลับมาที่เดิมแต่เจ๊ชาลีก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เล่นกล้องต่อโอ้ยกูจะถ่ายนางโว้ยออกไปเจ๊ชาลีก็เลยถูกผลักกระเด็นกลับมาหาตำรวจคนเดิมแต่คราวนี้เจ๊ชาลีเป็นฝ่ายถีบตำรวจกลับมาตรงที่เดิมครับจนมาชนตำรวจอีกคนหนึ่งหน้ากล้องถ่ายหนังเลยถึงแม้ว่าเจ๊ชาลีจะเอาชนะตำรวจได้แต่เจ๊ก็ร้องไห้เสียใจครับเพราะหาผัวไม่เจอแล้วในงานพาเหรดแห่งนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่ทหารเดินสวนสนามมีการเอาเรือรบมาโชว์กันด้วยอ่าก็อารมณ์เดียวกับงานวันเด็กแหละครับที่ทหารก็เอารถถังเอาเครื่องบินมาโชว์กันแล้วคุณลุงสามีของเจ๊ชาลีนะครับก็หิ้วสาวมาดูเรือรบกันตรงท่าน้ำและเจ๊ชาลีก็มาเห็นเข้าพอดีครับเสียทองเท่าหัวได้แต่อย่าเสียผัวให้ใครเด็ดขาดเจ๊ชาลีก็เลยไปแยกตัวสาวน้อยคนนั้นออกมาจากผัวตัวเองเลยครับและเจ๊ก็ตบกระบาลผัวตัวเองเอาล่มฟาดจนล่มหักแล้วก็กระทืบซ้ำแต่ผัวก็สู้ครับผลักเจ๊ชาลีจนกระเด็นมาโดนตำรวจคนเดิมเจ๊ก็เลยมีเรื่องกับตำรวจต่อจนตำรวจเตะเจ๊กระเด็นมาโดนผัวและสองผัวเมียก็ทะเลาะกันต่อโดยการถีบกันไปมาจนเจ๊นี่หงายท้องหมดสภาพความเป็นผู้หญิงเลยแต่ว่าตำรวจก็เข้ามาห้ามแต่ก็ดันโดนเจ๊ซอกกลับจนกระเด็นกลับไปที่เดิมและลุงก็ถีบเจ๊กระเด็นตามตำรวจไป และลุงก็หนีไปเลยครับ ส่วนทางเจ๊ก็ทะเลาะกับตำรวจต่อ ก็สู้กันตัวต่อตัว
เอาละครับท่านผู้ชมครับทั้งคู่นั้นก็ยังคงชกกันอยู่นะครับมีเตะมีต่อยแต่เจ๊ชาลีของเรามีลมครับมีอาวุธเอาฟาดหัวตำรวจฟาดสองทีสามทีเอาตำรวจยอมแพ้ไปแล้วหนีไปเลย
ส่วนทางฝั่งคุณลุงสามีของเจ๊นะครับ หลังจากที่ทะเลาะกับเจ๊ชาลีมา ก็มาดูเรือแข่งครับ ก็เป็นเรือเร็ว อยู่ตรงใกล้แม่น้ำและเผอิญครับ ลุงนั้นก็มาเจอกับสาวคนเดิมครับ ก็ดีใจกันมาก ทั้งคู่ก็เลยมายืนดูเรือแข่งด้วยกัน ส่วนทางฝั่งเจ๊ชาลีนั้น หลังจากที่ตบกับตำรวจชนะ เจ๊แกก็ dance ครับ dance ตามจังหวะเพลงที่วงดุริยางค์ทหารเล่นอยู่ข้างหลังนั่นแหละเจ๊แกก็ dance ไป dance มา โยกย้ายส่ายสะโพก จนตำรวจเห็นก็รำคาญครับบอกว่าเอ้ยจะมากวนทหารเข้ามาเล่นเพลงทำไม ออกไปออกไป แต่เจ๊ก็ไม่ฟังครับถีบตำรวจกระเด็น และเจ๊แกก็เต้นต่อเต้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปวดเอวเลยแหมเต้นจนสะโพกแทบหลุด และเจ๊ชาลีก็ดันมาเห็นครับว่าผัวตัวเองมายืนจู๋จีกับผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว เจ๊ก็เลยเข้าไปแทรกเลยครับ แล้วก็แยกตัวออกมา แล้วก็ตบผัวต่อ แต่ผัวก็สู้ ทั้งคู่ก็เลยตบไปตบมา ตบไปเรื่อยๆ ตบกระทั่งลุงสามีผลักเจ๊กระเด็นตกน้ำไป โอ้โห เดี๋ยวเจ๊เจ๊โอ้โหตีลังกาสี่ห้าตลบ โอ้โหดูภาพช้าภาพช้า โอ้ย แหม่ถ้ากระโดดสวยขนาดนี้ ผมว่าเจ๊แกไปลงแข่งกีฬาโอลิมปิกโดดน้ำเหอะ รับรองได้เหรียญทองแน่เลย แต่ถึงแม้ว่าเจ๊จะโดดน้ำสวยแค่ไหน แต่เจ๊แกว่ายน้ำไม่เป็นครับ เจ๊แกร้องลั่นตะโกนขอความช่วยเหลือ ดิ้นไปดิ้นมา และเจ๊แกก็จมน้ำหายไปเลย จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับ ก็บักชาลีตอน A Busy Day ซึ่งตอนนี้มันก็สั้นมากนะครับ ความยาวประมาณ หก นาทีเองอะตอนเนี้ยเนื้อเรื่องก็ง่ายๆ เจ๊ชาลีมีผัวเจ้าชู้ ทะเลาะกับผัวจนโดนผัวผลักตกน้ำแค่นั้นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วบักชาลีนั้นจะไม่เล่นบทผู้หญิงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งหญิงขึ้น แต่ตอนนี้แกเล่นเป็นผู้หญิงเต็มตัวเลยฮะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ รู้สึกยังไงกับบักชาลีที่แต่งหญิง แล้วก็เล่นบทเป็นผู้หญิงเต็มตัวแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ